ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่รถไฟชานเมืองสายสีเทานั่นเอง เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันนะครับ มีทั้งหมด 8 สถานีนะครับ สถานีที่ 1 Industry ตกแต่งภายในแล้ว สร้างเสร็จแล้ว สถานีที่ 2 อีเกีย เหลืองานเก็บรายละเอียดทางเข้าทางออกภายในเสร็จแล้ว สถานีที่ 3 สถานี LBT ตอนนี้โครงการอยู่ในระหว่างการตกแต่งภายในและสร้างบันไดทางเข้าทางออก สถานีที่ 4 สถานี University ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทาสีทางเข้าทางออก งานทางเข้าทางออกและป้ายสถานี สถานีที่ 5 สถานี High School ตอนนี้อยู่ในระหว่างงานโครงสร้างพื้นฐาน สถานีที่ 6 สถานี Prison ตอนนี้อยู่ในระหว่างงานโครงสร้างพื้นฐานเช่นกัน สถานีที่ 6 สถานีที่ 7 สถานีฟาร์มมิวเซียม ตอนนี้ตัวโครงการยังไม่เริ่มก่อสร้าง และสถานีที่ 8 สถานีเดอะฟาร์ม ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตั้งเสาสถานีพื้นฐาน เรียบร้อยแล้วครับ